พระสมเด็จหลวงปู่ปั้นพิมพ์ทรงกรวยลึก หลวงปู่ปั้นท่านเป็นศิษย์เอกองค์หนึ่ง ของท่านสมเด็จพระพุทธาจารย์โตวัดระฆัง ที่เข้าใจกันแต่เดิมว่า หลวงปู่ปั้นท่านอยู่วัดสะพานสูงบางซื่อนั้น อาจจะเนื่องมาจากอาจารย์เจ๊กที่อยู่วัดสะพานสูงนั้น ท่านเป็นศิษย์เอกของหลวงปู่ปั้นอีกทอดหนึ่ง อาจารย์เจ๊กองค์นี้เป็นที่ทราบกันดีว่า มีวิชาอาคมเก่งกาจองค์หนึ่ง และได้นำเอาพระเครื่องของหลวงปู่ปั้นมาแจก ที่วัดสะพานสูงด้วยนั่นเอง คือสาเหตุแห่งการเข้าใจกันผิด ที่จริงแล้วหลวงปู่ปั้นท่านไม่อยู่วัดสะพานสูงเลย ท่านเป็นเจ้าอาวาสองค์ที่สองของวัดใหม่ทองเสนเกียรติกายกรุงเทพ เมื่อปี สองพันสี่ร้อยสามสิบ จนถึงปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง เดิมวัดใหม่ทองเสนแยกเป็นสองวัด คือวัดใหญ่ทองเสนและวัดป่าเลไล ภายหลังหลวงปู่ปั้นได้บูรณะและรวมเป็นวัดเดียวกัน แล้วมีชื่อใหม่ว่าวัดใหม่ทองเสน หลวงปู่ปั้นท่านได้สร้างพระเนื้อผง ตามแบบอย่างของท่านสมเด็จพระพุทธาจารย์โตไว้หลายพิมพ์ เป็นพระแบบสมเด็จสี่เหลี่ยมและพระปิดตา ข้างเป็นรอยตัดและหลังเรียบ ส่วนเนื้อหาพระหลวงปู่ปั้นเป็นพระผสมด้วย ผงวิเศษมวลสารและผงปูนเปลือกหอย พระของท่านส่วนใหญ่มีเนื้อหาแก่มวลสาร นับว่าคล้ายพระสมเด็จวัดระฆังมากที่สุด ถึงกับพระพิมพ์ทรงกรวยของท่านพิมพ์นี้ ยังเคยเข้าใจกันว่าเป็นพระสมเด็จวัดระฆัง